คุณเคยได้ยินเรื่องของ โรคระบาด ที่ไม่ได้ติดต่อผ่านเชื้อโรค แต่ติดต่อผ่านความกลัวไหมครับ วันนี้ ผมจะพาทุกคนไปยังโรงเรียนร้างแห่งหนึ่ง สถานที่ที่ ถ้าคุณกลัว คุณจะไม่มีวันได้กลับออกมาอีกเลย สวัสดีครับ คอกาแฟและนักฟังเรื่องเล่าทุกท่าน กลับมาพบกับผม ออส ในจิบกาแฟและเรื่องเล่าครับ แสงสีส้มของอาทิตย์ยามเย็น สาดส่องลงบนอาคารไม้สองชั้นที่ทรุดโทรม มันตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวกลางทุ่งหญ้าชานเมือง ถูกทิ้งร้างจนเถาวัลย์เลื้อยปกคลุม ราวกับว่า พยายามจะฝัง ความลับที่ดำมืดเอาไว้ ที่หน้าประตูรั้วเหล็ก ซึ่งเต็มไปด้วยสนิม มีกลุ่มเพื่อนสี่คน เก้า ชายหนุ่มผู้ยึดมั่นในเหตุผล แบงค์ ผู้รักความท้าทาย พลอย หญิงสาวผู้มีสัมผัสพิเศษ และน้ำ เด็กสาวผู้มีความผูกพันกับเรื่องลี้ลับมาตั้งแต่เด็ก ภารกิจของพวกเขาในวันนี้คือ การถ่ายทำสารคดีลงในช่อง YouTube เสียงผลักประตูรั้วดังเอียดอาดบาดหู และความเงียบสงัดก็เข้าปกคลุมทันที พลอยยกมือลูบขึ้นที่ต้นคอ ขนแขนของเธอลุกซู่ เธอรู้สึกเหมือนมีสายตาเย็นเยียบ หลายสิบคู่ กำลังจับจ้องพวกเขา จากเงามืดของตัวอาคาร พวกเขาทั้งสี่ เดินสำรวจชั้นล่าง ก้าวใช้ไฟฉายส่องไปตามมุมมืดต่างๆ ก่อนจะพูดติดตลกว่า ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนี่หว่า ผีคงลาออกไปแล้วมั้ง แต่แล้ว พวกเขา ก็ได้ยินเสียงมัน มันเป็นเสียงกระซิบแผ่วๆ เหมือนเด็กหัวเราะคิกคักคิกคัก ดังมาจากโถงทางเดินชั้นสอง ทุกคนหยุดกึก ก้าวยังคงยืนการว่า มันอาจจะเป็นแค่เสียงลม แต่ในใจลึกๆ ความไม่สบายใจ ได้เริ่มก่อตัวขึ้นมาแล้ว เมื่อพวกเขา ขึ้นไปบนชั้นสอง บรรยากาศยิ่งอึดอัดและกดดันมากขึ้น กลิ่นอับชื้นของไม้เก่า ปะทะเข้าจมูกอย่างจัง เสียงกระซิบเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนพวกเขา เดินมาหยุดที่หน้าห้องเรียนห้องหนึ่ง ภายในห้องนั้น มีตุ๊กตาเด็กผู้หญิงเก่าๆตัวหนึ่ง นั่งอยู่บนเก้าอี้ครู และบนโต๊ะเรียนแถวหน้าสุด มีสมุดวาดเขียนเล่มหนึ่งเปิดค้างไว้ น้ำ เดินเข้าไปดูและหยิบมันขึ้นมา ภาพในสมุดเป็นภาพเด็กนักเรียนวิ่งเล่นกันอย่างมีความสุข แต่เมื่อเธอพลิกไปหน้าสุดท้าย หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น มันคือภาพของเด็กๆกลุ่มเดิม แต่ใบหน้าของทุกคนกลับบิดเบี้ยว ดวงตากวงโบดำสนิท และทันใดนั้นเอง เสียงหัวเราะคิกคัก ดังขึ้นมาพร้อมกันทั่วทั้งห้อง เหมือนมีเด็กมากมายกำลังยืนล้อมพวกเขาอยู่ แบงค์หันควับไปมา แต่ก็ไม่เห็นใคร ก้าวชายหนุ่มผู้ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้กลับตัวแข็งทื่อ เพราะในลำแสงไฟฉายของก้าว เขาเห็น เงาตะคุ่มตะคุ่มรูปร่างเล็กๆจำนวนมาก กำลังวิ่งวนไปรอบๆตัวพวกเขาอย่างรวดเร็ว พลอยร้องกรีดเสียงหลง ว่าหนูเห็นหนูเห็น พวกเขาทั้งสี่จึงตัดสินใจวิ่งหนี แต่ในขณะที่กำลังจะลงบันได น้ำกลับหยุดชะงัก เธอจ้องมองไปยังผนังห้องโถง แสงไฟฉายของแบงค์ ส่องกระทบรูปถ่ายขาวดำขนาดใหญ่ เป็นรูปหมู่ของนักเรียนและครูในอดีต แต่แล้ว ใบหน้าของเด็กบางคนในรูป ก็เริ่มปรากฏรอยคล้ำ ดวงตาของพวกเขา เริ่มกวงโบ และที่น่ากลัวที่สุดคือ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งในแถวหน้า มีใบหน้าที่คล้ายกับน้ำอย่างน่าประหลาดใจ น้ำมองรูปนั้นด้วยสีหน้าว่างเปล่า ก่อนที่น้ำจะเอ่ยมาน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปว่า กลับมาแล้วเหรอ คิดถึงจัง และนั่นคือฟางเส้นสุดท้ายที่ก้าวกับแบงค์ฉุดแขนน้ำวิ่งออกมาจากอาคารอย่างไม่คิดชีวิต พลอยกรีดร้องสุดเสียง เมื่อรู้สึกได้ว่ามีมือเย็นเฉียบนับไม่ถ้วนมาฉุดรั้งร่างเธอไว้ เธอร้องเสียงหลงว่าช่วยด้วย ก้าวหันกลับไปมองในความสับสนอลหม่าน แต่ภาพที่เห็นคือ ร่างของพลอย ที่กำลังถูกดึงถอยหลัง และจมหายเข้าไปในเงามืดของตัวอาคาร พวกเขาทำได้เพียงวิ่งต่อไป พาน้ำที่อยู่ในสภาพกึ่งไร้สติไปที่รถ ทั้งสอง รีบพาน้ำไปโรงพยาบาล เมื่อพวกเขาไปโรงพยาบาลแล้ว เขาก็พบว่าเขาไม่สามารถติดต่อพลอยที่หายตัวไปได้อีกเลย ส่วนน้ำก็มีไข้ขึ้นสูง และเริ่มพูดจาไม่รู้เรื่อง บนแขนของน้ำมีผื่นแดงๆจางๆปรากฏขึ้น แพทย์ก็ยังไม่ทราบสาเหตุ ก้าวและแบงค์จึงได้ออกตามหาความจริงจากผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านใกล้เคียง และนี่คือสิ่งที่พวกเขาได้ฟัง มันคือตำนานของโรค โรคลืมผี ในอดีตเคยมีโรคประหลาดระบาดขึ้นบริเวณนี้ ผู้ป่วยจะเริ่มหลงลืมทุกสิ่ง เห็นภาพหลอนของคนตาย ก่อนจะหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ที่โรงเรียนแห่งนั้นเคยถูกใช้เป็นสถานพยาบาลชั่วคราว และกลายเป็นสุสานของผู้คนมากมาย ชาวบ้านเชื่อกันว่า วิญญาณเหล่านั้นไม่ได้ไปไหน แต่รอคอยที่จะส่งต่อโรคระบาดเหล่านี้ออกไป ก้าวและแบงค์มองหน้ากันด้วยความหวาดหวั่น เมื่อกลับถึงโรงพยาบาล อาการของน้ำก็ทรุดหนักลง เธอจำใครไม่ได้ เธอจ้องมองผนังที่ว่างเปล่า แล้วก็เริ่มพูดคุยกับเพื่อนเก่าที่ไม่มีใครเห็น ดวงตาของเธอเริ่มเหม่อลอย เหมือนดวงตาที่กวงโบในรูปภาพที่โรงเรียนนั้น และแล้วจุดจบที่แท้จริงก็คืบคลานมาหาก้าว คืนนั้น ขณะที่เขากำลังเฝ้าน้ำอยู่เพียงลำพัง เขาก็รู้สึกถึงมัน ความเย็นเยียบที่คุ้นเคย เขาเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงปลายเตียงของน้ำ เขาขยี้ตา แต่เงานั้นก็ยังคงอยู่ แบงค์ที่นั่งอยู่ข้างๆ กลับไม่รู้สึกถึงสิ่งใดเลย และแล้ว เขาก็ได้ยินเสียงมันอีกครั้ง เป็นเสียงกระซิบที่ข้างหูที่ชัดเจนยิ่งกว่าครั้งไหนๆ เสียงนั้นบอกว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกลืมผี ตอนนี้ คุณคือส่วนหนึ่งของพวกเราแล้ว ในวินาทีนั้น ก้าวก็เข้าใจทุกอย่าง โลกลืมผีไม่ใช่โลกทางกายภาพ แต่มันคืออาถรรพ์ทางจิตที่ส่งต่อกันมาผ่านความกลัว ภาพหลอนที่พวกเขาเห็น คือภาพสะท้อนจากจิตใจของผู้ป่วยคนแรกๆ และเมื่อพวกเขาเข้าไปในโรงเรียนแห่งนั้น พวกเขาก็ได้รับเชื้อแห่งความหลอนนั้นเข้ามาในจิตใจแล้ว เก้า เริ่มเห็นเงาของเด็กๆมากขึ้นเรื่อยๆ พวกมันหัวเราะคิกคักคิกคัก วิ่งเล่นไปมาในห้องพักฟื้น โลกของก้าวเริ่มบิดเบี้ยว เสียงรอบกายกลายเป็นเสียงซ่า ตอนนี้เขารู้แล้วว่า เขาไม่ได้กำลังจะตาย แต่เขา กำลังจะถูกลืม และกลายเป็นส่วนหนึ่งของอีกเงา ในโรงเรียนนั้น ตลอดไป และนั่น ก็คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่ความมืดของเขานะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับกาแฟแก้วนี้ บางที ความกลัวที่น่ากลัวที่สุดอาจจะไม่ใช่ผีสางหรือวิญญาณ แต่เป็นความกลัวที่ส่งต่อกันได้ กัดกินจิตใจ จนทำให้เรา ไม่เหลือความเป็นตัวเองอีกต่อไป สำหรับวันนี้กาแฟของผมคงหมดแก้วแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับเรื่องเล่าในวันนี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าอยากฟังเรื่องเล่าเรื่องอื่นๆต่อเนื่อง สามารถคลิกที่ playlist ทางซ้ายมือได้เลย หรือจะให้ YouTube เลือกเรื่องถัดไปให้ ก็คลิกที่วิดีโอทางขวามือได้เลยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มติดตามตรงกลาง เพื่อไม่พลาดเรื่องใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ ขอบคุณครับ